สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ระยะนี้เราโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับ ชุดใหญ่ของเราก็เพิ่งแข่งขันคิงคัพเสร็จไปเมื่อนะครับหลายวันที่ผ่านมา เราก็ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ แรงกิ้งอันดับโลกเราก็พุ่งกันไปที่ เก้าสิบหก ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันครับ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ถึงนี้ทีมชาติไทย จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีครับ ในรอบคัดเลือก นะครับที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี หลายคนติดตามนะครับตั้งตารอคอย ที่จะชมการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะ แฟนคลับของน้องๆอย่างปรเมศละอองดีนะครับที่ติดตามเจ้าตัวน้อยหัวฟูเนี่ย นะครับเล่น ในช่วงที่สร้างความประทับใจให้กับชาวไทยก็ช่วงเอเชียนคัพที่ผ่านมานี่แหละครับ ทีมของโค้ชเจเด็ดมีลาภชุดนี้นะครับสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลไทยทั่วประเทศ ผมไม่เคยเห็นนะกระแสฟุตบอลในรุ่นเด็กอายุ สิบหก ปีที่จะ กระจายไปแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะช่วงเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยรุ่น ยู สิบหก ปีนะเรียกว่า ยู สิบหก ปีช่วงไปแข่งที่ อินโดนีเซียเนี่ยที่เราได้รองแชมป์นะครับแพ้จุดโทษกับออสเตรเลียมาเนี่ย ที่มันมีกระแสขึ้นมาทุกวันนี้ก็เพราะมีการถ่ายทอดสดครับ ได้รับชมกันแพร่หลายมันทำให้น้องๆกลุ่มนี้เนี่ย เริ่มมีพัฒนาการที่โดดเด่นขึ้นมาเพราะอะไรครับเพราะว่าในช่วงวัยที่เขาเล่นโดดเด่นอยู่แล้วนะครับนักเตะในรุ่นนี้ของเราเก่งมาตั้งแต่ สมัยสโมสรธำรงไทยนะครับมีเพื่อนมาคอมเมนต์ ธำรงไทยก็เป็นอะคาเดมี่เป็นสโมสรแต่ในอดีตนะ ทำการตระเวนแข่งขันไปทั่วยุโรปเลยนะครับแล้วก็ได้แชมป์มามากมาย เช่นเดียวกันครับ น้องๆกลุ่มณัฐกิจโพสีปรเมศ ละอองดีเนี่ยกลุ่มของจอมพลเนี่ย ถือว่าเป็นน้องๆที่ขึ้นมาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นเจนใหม่ล่าสุดเป็นทีมชุด น้องสุดของทีมชาติไทยซึ่งเป็นความหวังในอนาคต น้องๆเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะมาจากระบบการคัดเลือกในระบบ Talent ไอ ดี ซึ่งทางฟีฟ่านะครับ ได้จัดโครงการนี้โดยที่ทีมชาติไทยเรานะประเทศไทยเราเนี่ย โครงการนี้ที่ประเทศเราเป็นประเทศแรกของโลกเลยนะครับ เป็นการคัดเลือกเด็กในอายุ ประมาณ สิบสอง ปีถึง สิบสาม ปีเนี่ย เข้ามาติดทีมชาติในระยะแรก ของการทำทีมชาติไทยในรุ่นแรกของ ทีมยูทหรือทีมเยาวชน ถือว่าเป็นโครงการที่ ที่เราเนี่ยเริ่มมาทำงาน นะครับมาดำเนินการก่อนเพื่อนนะ ในโลกนี้เลยนะครับเป็นประเทศแรกเลย และโครงการนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ ให้คะแนนความสามารถเด็กๆที่เข้าโครงการนี้ครับเขาจะมีสมรรถนะร่างกายจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เป็นตัวเขาอะส่วนสูงน้ำหนักแฟชั่น วิธีคิดทัศนคติ ฝีเท้า นะครับทุกอย่างจะถูกบันทึกบันทึกไว้เป็น ไอ ดี ของเขาอะ ส่วนตัวนะครับว่านักเตะเหล่านี้มีความสามารถในระดับไหน โค้ชต่างๆนะครับ โค้ชต่างๆแล้วก็บรรดา ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปค้นหาระดับความสามารถของน้องๆเหล่านี้ได้แล้วก็มันจะเป็นความสะดวกอย่างยิ่ง ให้กับโค้ช ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติทีมสโมสรเนี่ย ได้เห็นความสามารถในเกณฑ์ความระดับความสามารถของเด็กเหล่านี้เป็นแบบเป็นแผนนะตามที่ฟีฟ่ากำหนดมาเนี่ย นี่แหละครับคือ Talent ไอ ดี ที่มันเริ่มต้นขึ้นที่แรกของโลกที่ประเทศไทยเราเนี่ย ดังนั้นนะครับระบบการพัฒนาเยาวชนของเราเนี่ยมันมันเห็นได้ชัดเจนมากครับในยุคมาดามแป้งในยุค สมาคมฟุตบอลประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตรงนี้จึงเป็นความหวังระยะยาวนะครับ นอกจากทีมชาติไทยเราเนี่ยจะทำอันดับขึ้นมาได้ถึง เก้าสิบหก อันดับ เก้าสิบหก ของโลก ขึ้นมา ยี่สิบ อันดับนะครับต้องเรียนอย่างนี้เลยนะ ตั้งแต่เดือนมกราคมมาถึงเดือนตุลาคมเพียง สิบ เดือนไม่ถึง หนึ่ง ปี ทีมชาติไทยของเราแซงขึ้นมา ยี่สิบ ประเทศนะครับ ไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มา สิบหก ปีแล้ว สิบหก ปีมันกลับมาอยู่ที่อันดับเดิมแต่นะครับ สิบ เดือนขึ้นมา ยี่สิบ อันดับยังไม่เคยเกิดขึ้นครับ ในเอเชียก็ไม่มีครับ นี่คือผลงานที่มันโดดเด่นมากซึ่ง อิชิทำทีมมา สิบ เดือนเนี่ย สำหรับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย มาแบบเงียบ นะครับมามาแบบหลายคนมองไม่เห็น ผมพยายามพูดมา สิบ เดือนแล้วว่าให้ท่านดูดีๆนะให้ท่านจับตามองทีมนี้ให้ดี เจ้าชายสายฟ้าแห่งอาเซียนผมพูดงี้มีแต่คนจะหัวเราะผมนะ ในช่วงแรกผมบอกว่าเลยนี่แหละคือเจ้าชายสายฟ้าแห่งอาเซียน คำว่าเจ้าชายก็หมายความว่าเราเล่นมีสปิริต นะครับสายฟ้าแห่งอาเซียนก็หมายความว่ารับรุก นะครับทำการแข่งขันอย่างเฉียบขาด รวดเร็วเหมือนสายฟ้า นะครับผมคิดว่าผมพูดมาตั้งแต่เกือบตั้งแต่โน่นแล้วครับตั้งแต่แรกๆก็มีเพื่อนเข้ามาแซวนะ แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงๆครับ ดีใจครับผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็ดีใจด้วยและมันไม่หยุดแค่นี้นะ ต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เราจะไม่หยุดแค่นี้ครับ เราจะก้าวขึ้นไปอีก เก้าสิบหก ranking เก้าสิบหก ยังไม่ถึงที่สุดครับ ในการเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะ วันที่ สิบสี่ กับวันที่ สิบเจ็ดเนี่ย สิบสี่ เลบานอนเนี่ยยังไม่มีการถอนตัวนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เลบานอนไม่รู้สภาวะการจะเป็นอย่างไร นะครับเมื่อวานเนี่ยก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับอิสราเอลแต่ก็ยังไม่มีการยุติสงครามสงครามยังดำเนินไปอยู่ ถ้ามันไม่บานปลายเนี่ยเพราะว่าเลบานอนเขาถอนถอนทีมในการแข่งขัน International A-Match กับเวียดนามไปแล้วของเดือนตุลานะ แต่ของเราเขายังไม่ถอน นะครับแต่ทีมชาติอย่างเยเมนเนี่ยที่จะเจอเราวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเขาถอนไปแล้ว แต่เยเมนอยู่ ranking อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็ถือว่าเป็นอันดับต่ำก็ไม่เป็นไรครับเยเมนถอนก็ไม่เป็นไรเขามีสงครามเหมือนกันกับเลบานอนนี่แหละ ตอนนี้กำลังมองไปที่เติร์กเมนิสถานครับ เติร์กเมนิสถานเนี่ยอยู่ ranking อันดับโลกที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ อาจจะมีโอกาสได้เข้ามาเสียบ แข่งแทนเยเมนกับเราในวันที่สิบเจ็ด นะครับ อาจจะมีโอกาสเติร์กเมนิสถานคือชาติที่มีระดับฟุตบอลในระดับไหนเลยครับตอนนี้ในระดับ ranking ฟีฟ่าเนี่ย เติร์กเมนิสถานเนี่ยเขาจะมีอันดับ ranking ฟีฟ่านะครับ อยู่ต่ำกว่าอินโดนีเซียเวียดนามแต่เขาจะ เหนือนะครับเหนือขึ้นมาหน่อยนึงกับกลุ่มประเทศในอาเซียนที่ที่ต่ำไปอย่างนี้เขาอยู่ประมาณ ต่ำกว่าเวียดนามนิดหน่อยครับเขาจะเหนือกว่าฟิลิปปินส์นิดนึงนะ สำหรับเติร์กเมนิสถาน ก็ถือว่าระดับหนึ่งร้อยสี่สิบสองก็ถือว่าเป็นระดับกลางๆครับที่จะมาเจอเรา โอกาสที่จะชนะนะครับ ก็คงไม่ยากมากเกินไป ถามว่ามันมีโอกาสจะแพ้ชนะได้ไหมในเกมมีทั้งนั้นเหรอครับ ranking ระดับไหนก็ประมาทไม่ได้ นะครับแต่เราจะชนะไหมผมคิดว่าเราชนะได้ผ่านได้ ผมเชื่อนะครับว่าอิชิเขามุ่งหมายนั้นแล้วครับว่าการเก็บ ranking ฟีฟ่าใน International A-Match ผมคิดว่าอิชิเขาตั้งเป้า เก็บคะแนนเต็มทั้งหมดแล้วครับ มันอยู่ที่ว่าทีมชาติไหนจะมาเจอ ที่ผ่านมาสิบเดือนเราเจอช่วงแปด เจ็ด แปดเดือนแรกเราเจอระดับเอเชียล้วนๆครับ ระดับเอเชียแล้วก็เป็นระดับกลางของเอเชีย ทั้งนั้นครับ เป็นระดับต้นๆของเอเชียก็เจอมาแล้ว ถ้าเราจะเจอ อ่าครับทีมอย่างเลบานอนนะครับ หรือจะเจอทีมอย่าง เติร์กเมนิสถานเนี่ย ซึ่งมัน มันไม่ถึงกับว่าเขาเป็นอันดับโลกที่สูงมากเกินไปผมคิดว่าเราน่าจะมีสิทธิ์ที่จะผ่านได้ นะครับผมมองในมุมนี้เลยครับมุมที่เป็นความจริงผมจะไม่จินตนาการในสิ่งที่ ที่มันแย่ๆเพราะว่า เราดีกว่าเราก็ดีกว่าจริงครับ ไม่มีอะไรที่เราจะไปบอกว่าเราประมาทหรือเราประเมินอะไรที่ อ่าเข้าข้างตัวเองมากเกินไป ช้างศึกตอนนี้ดีครับ และเราจะต้องนะครับช่วยกันสนับสนุนให้กำลังใจกัน นะครับในเมื่อทีมเราดีเราก็ต้องบอกว่าดีครับมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปบอกมาในในมุมที่มันแย่ เราจะจินตนาการเพื่อให้เราแย่ไปทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ บอกตรงครับตอนนี้ ทีมชาติไทยเราเนี่ย สามารถแข่งขันกับ ทีมอย่างเลบานอนและเติร์กเมนิสถานได้และ มีสิทธิ์ที่จะได้ผลชนะ ในผลสกอร์หรือผลการแข่งขันเนี่ยสูง ถ้าเราทำได้นะครับ ranking ฟีฟ่าเราจะขยับขึ้นอีกแน่นอนครับ อย่างน้อยก็ประมาณ หกถึงแปด แต้ม หกถึงแปด คะแนนเนี่ยเราขยับนะครับ ขยับขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าทีมที่อยู่เหนือเราตอนนี้อันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกอย่างนิวซีแลนด์เนี่ย เขาจะมีอันดับห่างจากเราสิบกว่าคะแนน แต่นะครับตรงนี้มันไม่ใช่จุดวัดนะ ทีมที่อยู่เหนือนิวซีแลนด์ขึ้นไปอาจจะร่วงลงมาให้เราขึ้นก็ได้ ตรงนี้ไม่แน่ แรงบวกระหว่างที่เราได้คะแนนเพิ่ม ไปผสมกับแรงบวกที่เขาติดลบ ทีมอย่างจีนนะครับที่อยู่เหนือเราเนี่ย ทีมอย่างซีเรียนะครับที่อยู่เหนือเราเนี่ย ที่แพ้เราไปเมื่อกี้เนี่ย อาจจะร่วงลงมาให้เราแซงก็ได้ใครจะรู้ครับ เราอาจจะไม่ต้องหวังแซงนิวซีแลนด์ก็ได้ที่อยู่เหนือเราหนึ่งอันดับ เพราะว่านิวซีแลนด์ตอนนี้ยังไม่พลาดครับนิวซีแลนด์อยู่อยู่ในขาขึ้น ชาติที่อยู่ในลูกศรลงตอนนี้คือซีเรียกับจีน และจีนมีโอกาสนะครับเป็นลูกศรลงที่ยาว ถึงแม้ว่าเขาจะเก็บผลการแข่งขันในการชนะอินโดนีเซียมาได้ในบ้าน แต่อินโดนีเซียก็ ranking อันดับหนึ่งร้อยสามสิบครับ คะแนนที่ได้ก็ไม่เกิน สองถึงสาม คะแนน ถึงแม้ว่าจะเป็นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ก็ตามนะครับไม่เกินห้าคะแนนหรอกครับ จีนก็จะทรงตัวอยู่ประมาณที่เดิมแต่แมตช์ต่อไปสิครับ ไม่รู้จีนจะเจอใคร เรื่องความวุ่นวายของเวียดนามเนี่ยบทสรุปออกมาตรงไปตรงมาครับ เอ เอฟ ซี เนี่ยไม่รับข้อร้องเรียนของอินโดนีเซียเกี่ยวกับความไม่ยุติธรรมของกรรมการโอมาน <laughs> เพื่อนบอกว่าประธานเขาก็เป็นคนโอมานก็จริงไงครับเขาถือว่ากรรมการโอมานเนี่ยทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งโอมานเขาก็มาปกป้องกรรมการเขาด้วยว่ากรรมการเขาทำถูกต้องแล้วครับ แล้วทาง เอ เอฟ ซี ยังมาตอกย้ำอีกด้วยการเห็นด้วยกับสิ่งที่บาเรนนะครับยื่นหนังสือขอแข่งในชาติเป็นกลาง เพื่อที่จะเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับคณะนักเตะแล้วก็สตาฟทีมงานทุกคนที่จะทำการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในแมตช์หน้าที่จะเจอกับอินโดนีเซีย คือสรุปง่ายๆเขาไม่กล้ามาอินโดนะครับเพราะกลัวทาง เอ เอฟ ซี ก็รับลูกครับ ไม่ไม่รับข้อร้องเรียนของอินโด แต่ไปรับข้อเสนอของบาเรนในการจัดหาประเทศเป็นกลางในการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบแปด ทีมสุดท้ายในนัดต่อไประหว่างอินโดนีเซียและบาเรน ซึ่งอินโดนีเซียตามตารางแล้วควรจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งทำให้อินโดนีเซียเนี่ยเสียเปรียบเลยครับ มาแข่งชาติเป็นกลางก็เสียเปรียบเลยครับ เพราะการที่เขาแข่งสองนัดเหย้าเยือนเนี่ยเพื่อจะให้ให้ให้เกิดความยุติธรรมเสมอภาคสำหรับทีมแข่งขันนะสองนัดนี่เขาไม่ได้จัดเพื่ออะไรนะ ให้นัดเหย้านัดเยือนว่ามันจะได้ยุติธรรมว่าแข่งบ้านคุณแล้วแข่งบ้านบ้านผมนะฮะอย่างละแมตช์แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าแข่งบ้านคุณ แต่พอจะมาแข่งบ้านผมไปแข่งชาติเป็นกลาง ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้ชชินแตยังเนี่ยไม่ยินยอมครับไม่ยอมครับ ไม่รู้จะวุ่นวายขนาดไหนนะครับ ทาง เอ เอฟ ซี ก็สั่งให้แข่งชาติเป็นกลางแล้วแต่อินโดนีเซียไม่ยอมแข่งครับ ไม่รู้จะเรื่องจะจบตรงไหนเดี๋ยวติดตามดูครับ เรื่องนี้ผมว่ายาวแน่ ไม่จบง่ายๆครับ อินโด นะครับประกาศบอกว่าจะไม่ยอมไปแข่งชาติเป็นกลาง ถึงแม้ เอ เอฟ ซี จะสั่งให้ให้ไปแข่งชาติเป็นกลาง เพราะถือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมในการตัดสิน และตัวเองมีสิทธิ์ที่จะเป็น เกมนัดเหย้า นะครับเพื่อจะเก็บคะแนน ลุ้น คือตอนนี้ลุ้นนะครับอินโดนีเซียลุ้นที่จะ เอาสามแต้มสำคัญถ้าไม่ได้สามแต้มนี้ก็คือตกรอบนะครับ ไม่มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับ จะต้องชนะบาเรนสถานเดียว และการที่ ต้องไปแข่งชาติเป็นกลางมีสิทธิ์อย่างมากที่จะแพ้บาเรนด้วยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพทีมของอินโดนีเซียตอนนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ เรื่องนี้ไม่จบครับคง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 อีกหลายวันแล้วก็ไม่รู้จะจบลงเอยกันตรงไหน สำหรับนะครับข่าวคราวบางสิ่งบางอย่างนะสำหรับนักเตะที่เราสนใจกันเกี่ยวกับเรื่องลูกครึ่งตัวโอนต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีข่าวมาครับมามามาสองสามวันแล้วแหละแต่ผมไม่มีโอกาสได้มาพูดคุยให้เพื่อนฟังก็เกี่ยวกับเรื่อง นักเตะครับ wonderkid ของอังกฤษนะ ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนักเตะคนนี้นะมีอายุแค่สิบสี่ปี เล่นอยู่ในอะคาเดมี่ของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขามีส่วนสูงอายุสิบสี่ปีแต่ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ น้องคนนี้คือซินวาแม็กเซสครับเป็นลูกครึ่งไทยเวล ปัจจุบันอายุสิบสี่ปีครับเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้า เป็นหนึ่งใน wonderkid ของวงการลูกหนังอังกฤษที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะหลังจากสามารถโชว์ทักษะโดดเด่นตั้งแต่อยู่ทีมเยาวชนของอิปสวิชทาวน์ กระทั่งนะครับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย แม็กเซสได้ย้ายจากอิปสวิชมาเซ็นสัญญา กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จนสื่อต่างประเทศรายงานข่าวของเด็กคนนี้โดยทั่วหน้านะเขาดังนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะนักเตะคนเป็นคนแรกที่เซ็นสัญญากับทัพปีศาจแดงในยุคนี้นะครับเด็กคนนี้มีคุณแม่นะครับชื่อ ทิฟฟานี่ไทเลอร์นะครับเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ คุณแม่มาจากนครสวรรค์นะครับ ก็แสดงว่า นะครับน้องเองเขาเป็นลูกเสี้ยวนะเพราะว่าคุณแม่เขาเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ คือคุณทิฟฟานี่เนี่ยเป็นลูกครึ่ง แต่คุณแม่เนี่ยมามาจากจังหวัดนครสวรรค์ส่วนคุณพ่อเขาคือ โรเบิร์ตเอิร์นชอว์นะครับอดีตศูนย์หน้า ทีมชาติเวลส์นะครับที่ยิงไปหกสิบนัด ที่ลงสนามไปหกสิบนัดยิงได้สิบหกประตูนะครับ เป็นอดีตนักเตะนะครับในช่วงปี สองพัน ถึงปี สองพันสิบห้า เคยสังกัดทีมในอังกฤษเช่นเวสต์บรอมวิช นอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็นอริชซิตี้นะครับ ตามข้อมูลพบว่านะครับกองหน้าวัย สิบสี่ ปีคนนี้สามารถเลือกเล่นได้สี่ทีม ก็คือเวลส์อังกฤษแซมเบียและไทย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเขาก็ยังไม่ได้เลือกเล่นในทีมชาติใดในตอนนี้แม้ว่าเร็วๆนี้นะครับ คุณแม่ทิฟฟานี่ นะครับจะโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพของลูกชายสวมเสื้อทีมชาติไทยสีขาว ทำเอาแฟนบอลชาวไทยนะครับเริ่มให้ความสนใจและมองถึงโอกาสที่แม็กเซสจะมาเล่นให้ทีมชาติไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณแล้วครับแล้วคุณแม่เองก็ บอกว่าน้องเองเขาสนใจที่จะเล่นให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับ แม็กเซสนะถูกยกย่องให้เป็นนักเตะที่มีจุดเด่นและมีพรสวรรค์เรื่องความเร็วนะเขาเคยเป็นแชมป์การวิ่งในระยะร้อยเมตรเขาทำเวลาได้ สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะในขณะที่อายุ สิบสี่ ปีเนี่ย และสามารถเลี้ยงบอลได้อย่างคล่องตัวนะครับรวดเร็วรวมถึงทักษะการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับเด็กในวัยเดียวกัน นี่แหละครับ wonderkid ของแท้เลย เขาเขายังอยู่ในระยะทางอีกไกลครับที่จะมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษ แต่นะครับถ้าทีมชาติไทยเราเนี่ยทำดีๆนะสมาคมทำดีๆแล้วเราพัฒนาทีมดีๆ แล้วถ้าเกิดคุณแม่กับน้องเขามี passion อย่างนี้นะ ที่สนใจทีมชาติไทยแบบนี้เนี่ย การที่เราจะสนใจดึงเข้ามาติดใน ยู สิบเจ็ด ของเราก็ก็น่าสนใจให้เขาเล่นอยู่ตรงนั้นแหละครับ แต่ให้มาเล่นร่วมกับทีมเยาวชนเรา อนาคตเป็นเรื่องของอนาคตครับ ไม่ว่าเขาจะติดทีมชาติหรือไม่อย่างน้อยถ้าเขาได้มาร่วมเล่นกับนักเตะเราร่วมเล่นกับ ปรเมศละอองดีณัฐกิจโพสีเนี่ยมาร่วมเล่นกับจอมพลหอมบุญมาในตำแหน่งศูนย์หน้าด้วยกันเนี่ย มันก็จะทำให้เด็กๆเราพัฒนาร่วมกับเขาขึ้นไปด้วย ส่วนอนาคตเขาจะเลือกติดทีมชาติไหนมันเป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งตรงนี้นะครับเรื่องนักเตะลูกครึ่งเนี่ยผมก็อยากชี้แจงอย่างนี้ว่า มันไม่ใช่ทั้งหมดของทีมชาติไทยครับ แต่มันจะทำให้ไปเราไปเร็วขึ้น และมันจะทำให้เราเป็นทีมที่มีคุณภาพยกระดับเร็วขึ้นอันนี้เป็นเรื่องจริง นะครับ แต่การที่จูดเบลอิริคคาวนะครับหรือนักเตะอย่างฮุโก้บุสิงคำจะมาหรือไม่ มันเป็นเรื่องของจังหวะเวลานะครับ มาก็ได้ไม่ไม่มาก็ได้นะสำหรับผมตอนนี้ชั่วโมงนี้นะ ถ้ามาก็ดีครับ และถ้ามานะครับถ้าเล่นมี passion เล่นอย่าง นิโคลัสมิโกสันโจนาธานเข็มดีนะครับเอเลียสดอเลาะ มาแบบนี้ฮะหลายๆคนที่เขาตั้งใจทุ่มเทเล่นให้ทีมชาติไทยในฐานะที่เป็นนักเตะลูกครึ่งเนี่ย ตอนนี้หัวใจเป็นช้างศึกเต็มร้อยแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผลบวกอย่างยิ่งนะที่ซึ่งอิชิเขาก็ไม่ปฏิเสธนะที่จะเอานักเตะ จากไหนก็ได้ครับ ที่ผ่านเกณฑ์นะครับผ่านการ คัดกรองมาจาก เอฟ เอ Thailand แล้วก็ ฟีฟ่า แล้วว่าสามารถเล่นทีมชาติไทยได้ ประเด็นนั้นเนี่ยอิชิไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหา จะเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวอะไรก็ตามแต่ ก็ถือว่าเป็นนักเตะทีมชาติไทยที่มาถูกต้องตามหลัก นะครับตามกฎฟีฟ่า ตามกฎหมายไทยเนี่ย อันนั้นเป็นสิ่งที่ ที่เป็นเป็นเรื่องของการเข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บ มายกระดับ นะครับเทคนิคฟุตบอลในทีมให้เพิ่มมากขึ้น และอิชิเองก็จะส่งเสริม การเล่นได้ง่ายขึ้น ถ้ามีนักเตะระดับฝีเท้าในยุโรปหรือฝีเท้าสูงเข้ามาเสริมทีม อันนี้เป็นผลบวกครับ แต่ถ้าไม่มีมาจะเป็นอย่างไรบ้างเราก็ไม่ต้องไปเสียใจครับ มาก็ได้ไม่มาก็ได้ครับนักเตะลูกครึ่งเนี่ย ถ้ามาก็ดีไม่มาก็ดีครับท่องแบบนี้เลย แต่แน่นอนครับ ถ้าอย่างที่ผมพูดกับเพื่อนมาตลอดว่า ถ้าเราบรรจงเก็บ ranking ฟีฟ่าอย่างละเอียดใน International Image ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยที่จะถ้าเกิด ranking เราขึ้นสูงนะ ขึ้นไปสัก top หกสิบ top top เจ็ดสิบของโลกเนี่ย นักเตะไทยเราไปแข่งที่ไหนเขาก็อยากจะได้ครับลีกใหญ่ขนาดไหนในยุโรปเขาก็ยินดี ที่จะเราไปแข่งแต่ถ้าเรายังอยู่อันดับที่ร้อยกว่า เขาก็ไม่อยากจะได้ครับถือว่าเป็นมาจากทีมชาติ มาจากชาติที่มี ranking อันดับฟีฟ่าต่ำ แม้กระทั่งนะครับนักเตะลูกครึ่ง ถ้าทีมชาติไทยเราเนี่ย ranking อันดับฟีฟ่าอยู่อันดับที่ top ห้าสิบ top หกสิบเขาก็อยากจะมาเตะด้วยครับ มันเป็นธรรมดาของโลกจริงๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำได้นะ ท่านบอกว่าให้ดูตัวเองโฟกัสที่ตัวเอง ทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้วสิ่งดีๆมันจะตามเข้ามา แต่ถ้าเราไปไปเรียกร้องในสิ่งที่ อ่า เขามองมาแล้วนะเรายัง ranking ไม่ดี เขาเขายังมองเราในมุมที่ผิดๆอยู่เนี่ย ทำยังไงเขาไม่มาครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะช่วยเหลือตัวเองก่อนด้วยการ ประคับประคองนะครับเป็นครอบครัวฟุตบอลที่ดี นะครับช่วยกันเชียร์ให้ทีมชาติไทยเราขยับ ranking ฟีฟ่าขึ้นให้สูง มันไม่ใช่แค่อยู่ในโถดีในการจับฉลากนะมันมีผลประโยชน์มากกว่านั้นเยอะครับ นะครับทั้งค่าตัวนักเตะทั้งการที่นักเตะไทยจะไปแข่งที่ลีกต่างประเทศได้ง่ายขึ้น ทางนักเตะลูกครึ่งเขาจะสนใจมาเล่นให้เรามากขึ้นไม่ต้องเรียกเขาก็อยากจะมาครับถ้า ranking ฟีฟ่าเราสูงไง เห็นไหมครับว่ามันประกอบไปหมดเลยแล้วครั้งนี้นะครับโค้ชเด็ดมีลาภกำลังจะพาลูกทีมลงแข่งขัน ในทัวร์นาเมนต์รอบคัดเลือกเอเชียนคัพ ยู สิบเจ็ด ปี อีก สามสี่ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะแข่งแล้วเนี่ย ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส พี นะครับ เวลา สองทุ่มตรงเนี่ย ตอนนี้นะครับ ก็มีวี่แววนักเตะ ที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวอย่างที่ผมทยอยพูดให้ฟังเนี่ย เริ่มเข้ามาสนใจเริ่มเข้ามาที่จะอาจมีโอกาสที่จะมาร่วมทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็น ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ เนี่ย เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยตอนนี้นะที่ปรากฏต่อเอเชียต่อชาวโลกเนี่ยดีขึ้นดีวันดีคืนครับ เป็นทีมที่มีสปิริตเป็นทีมที่มีฝีเท้าที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องอันดับโลกก็พุ่งขึ้นมาถึงยี่สิบอันดับ น่าจับตามองอย่างยิ่ง และอย่างที่ผมพูดในต้นคลิปเลยครับว่า เราจะไม่หยุดที่แรงกิ้งอันดับเก้าสิบหกครับ อิชิกำลังจะพาทีมชาติไทยพุ่งขึ้นไปอีก และท่านลองคิดดูว่าเราขึ้นมา ยี่สิบ อันดับมาอยู่ที่ เก้าสิบหก ยังดีขนาดนี้ และถ้าเราไต่ขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก มันจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยครับ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปครับเรื่องนี้
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์